มีเกราะให้เปลี่ยนถึง 2 สี ประกอบสีไหนดีล่ะครับเนี่ย เปิดกล่อง1:100 Asgard โมเดลประกอบจากค่าย EDDAS ดูจากด้านข้างโอ้โหกล่องมันโคตรหนา เชื่อว่าประมาณอาทิตย์กว่าๆนู้นแหละถึงจะต่อเสร็จยอกยอกด้านหลังก็จะเป็นรูปตัวอย่างสินค้า เปิดกล่องออกมาผมว่ายาดมต้องเข้าซองแผงนี้เรียกได้ว่าอัดมาเต็มกล่องเลยทีเดียว ผมนับจากในคู่มือได้มาถึง 44 แผง ในคู่มือเนี่ยก็ปริ้นสีมาให้ด้วย การประกอบจะแบ่งเป็น 3 เฟส 1 คือต่อโครง ถัดมาก็ใส่เกราะและสุดท้ายคือต่ออาวุธ อีกอันที่ชอบเลยก็คือ แต่ละแผงที่ใช้ใน unit จะทำมาเป็นสีให้เลย หาง่ายหยิบง่าย คู่มือติด decal เนี่ยก็เป็นภาพสีดูง่ายเช่นกันพอหอมปากหอมคอแล้วมาดูแผงกันเลยดีกว่า part โลหะจะมาในรูปแบบชิ้นส่วน เราต้องเอาไปประกอบร่วมกับโครงพลาสติก ถัดมาจะเป็นแผง ขอเจาะแค่ทีละสีก็พอนะ นั่งเจาะทุกแผงเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ในส่วนโครงนี้แผงอย่างเยอะ มาในโทนสีเทาเข้มเกือบเกือบดำ detail เยอะโอเคนะ แต่ผิวบางจุดอาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เกราะนอกบางส่วนแล้วก็แผง heat sink ให้มาอย่างละ2สี ถามความเห็นเพื่อนๆหน่อยนะว่าอยากดูสีไหนกับสีไหน ถัดมาจะเป็นแผงสีน้ำเงินเข้ม เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนยาน ถัดมาเป็นแผงสีเทา ก็จะเป็นในส่วนของใบพัดและก็ท่อต่างๆ มีสีเทาอ่อนด้วยนะ แต่จะมาเป็นแผงเล็กๆ เส้นร่องสันเหลี่ยมนี้โอเคเลยทีเดียว มาต่อที่แผงสีขาว detail เส้นทำมาโอเคนะ แต่ก็มีบุ๋มอยู่บ้างนิดหน่อย แผงส่วนใหญ่จะเป็น undergate แต่ก็มีบางจุดที่ไม่ได้ under มา มี action base ด้วยนะลืมบอก part ใสโทนอ่อนและเข้ม สุดท้ายคือ decal แผ่นเท่าฝาบ้าน ขอบคุณร้าน PG model ที่ได้ส่งตัวนี้มาให้ผมรีวิว ไปติดตามไว้จะได้ไม่พลาดตัวใหม่ๆ